หมูกรอบเยาวราชโอ้โห น่องยังใหญ่เลย ลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นจัมโบ้ ไม้ละ50 บาท สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เมกะบางนานะช่วงเทศกาลตรุษจีน นี่เต็มเลยอ่ะ ก็มาในธีมคล้ายๆตรุษจีนนะ
ได้ของเหม็นด้วย
ไหนต้นหอมได้อะไรมาแล้ว <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไร
น่าเถียว
ล่าเถียวนะเป็นของกินของเด็กๆนะเด็กๆชอบมากเอาไปดูดิ เขาบอกว่ามันจะเผ็ดร้อนเลยใช่ไหม แล้วก็กลิ่นแรงด้วยใช่ไหม ต้องไปกินห่างๆเพื่อนเลยนะไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกันของดีทุกภาคของประเทศไทยนะเน้นของกินเลย แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นมีอะไรเต็มเลยนี่ตรงโซนแรกนี่ข้าวหลาม ต้นหอมไปเอาลาดเถียวมาละเดี๋ยวนี่ ตรงไหนนะ อ่ะมาดูนี่ อันนี้ของโปรดของพ่อเลย แซลมอน <laughs> หนูกินไหม เนี่ยแซลมอนกล่องละ100นะแซลมอนดองกุ้งดองกล่องละ100เองโอ้ยน่ากินอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยเดี๋ยวเดินสำรวจก่อนอันนี้ ปลาแซลมอนหนูกินไหมเนี่ย เนี่ย แซลมอน เป็นข้าวหน้าแซลมอนอันนี้สาหร่ายพวงองุ่น กล่องละ60 บาทเอง2 กล่อง100แต่ก็นี่ปูอัดกินไหม นี่ปูอัดกล่องละ60เหมือนกัน เนี่ย2 กล่อง100เดี๋ยวพ่อจะกินแซลมอนนะแซลมอนดองหนูกินไหมกินเป็นไหมปูอัดกินไหม กินเป็นไหมโอเคเดี๋ยวรวมกันได้หรือเปล่าเนี่ยไปลองดูดินี่ของพ่อได้มาแล้วนี่เป็นแซลมอนนะถามคนขายเขามาแล้วเขาบอกว่าเป็นทีมงานของตรุษจีนนะถึงวันที่19 กุมภานี้ ใครจะมาก็มาได้เลยนะเมกะบางนาเพียบเลยของกินของโซนตรงนี้จะเป็นของกิน ต้นหอมก็ได้ของกินแล้วใช่ไหม ล่าเถียว <laughs> ล่าเถียวแล้วก็ลูกชิ้นนะ ไปเดินดูต่อเราเดินตรงกลางดีกว่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ขนมจีน โอ้ยของกินเพียบเลยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ขนมบ้าบินขนมบ้าบินโอ้โห ขนมบ้าบินก็น่ากิน อันนี้บ้าจาง โอ้ยของกินทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงไหนต่อนี่ ไปดูตรงนี้ดูผลไม้ก็มี ไหน อันนี้กุยช่าย ถึงวันที่19นะ โอ้โหของกินเยอะมากเลยผลไม้ก็มีนี่ รวมของดีทุกภาคของประเทศไทยโอ้โหหนูเชอรี่ เชอรี่น่ากินมาก นี่องุ่น 490เองอะ มะยมชิดนี่ ของโปรด มะขามเทศ โอ้มะขามเทศฝักใหญ่มากเลยหนูฝรั่ง เงาะก็มีนะ โอ้ตรงนี้เน้นผลไม้ทั้งนั้นเลย แล้วก็นี่ก็เป็นนี่อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เป็นพวกเบเกอรี่นะ ต้นหอมกินไหม ได้อะไรไปละ นี่อันนี้ก็เป็นพวกตระกูลถั่วอัลมอนด์นะนี่เต็มเลย เนี่ย เป็นชุดละ100ถุงละ100เองอ่ะ ไม่ถือว่าแพงนะ มาตั้งอยู่ในเมกะบางนาเลยอ่ะ 2-3 แถวเลยนะเยอะมาก อันนี้เขาเรียกอะไรนะพับใช่ไหม เป็นคล้ายๆกะหรี่พับนะนี่ ของคุณต่อย โอ้โห เพิ่งเคยกินนะเนี่ยเพิ่งเคย
Original หนึ่ง
นี่เป็นไส้แบบนี้เลยนะอ๋อเขาเป็นแบบตัวยาวๆนะคล้ายๆปลาต้องโกเหมือนกันนะ <laughs> เคยกินไหมกินเป็นไหม ไม่ได้เป็นนะ <laughs> แต่พยักหน้าไปก่อนนะ นี่หรือใครจะกินเมี่ยงก็มีนะ เป็นชุดเลยเมี่ยง ส่วนใหญ่ก็เป็นชุดละ60เป็นชุดละ100นะไม่ถือว่าแพงนะนี่ มีผัดไทยมีเมี่ยง นี่ขนมเปี๊ยะ หนูมาดูดิอันนี้ขนมอะไรเนี่ย
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเชียนะ โอ้ นี่โอ้โหอันนี้หมูกรอบหมูกรอบเยาวราชโอ้โห น่องยังใหญ่เลย ลองไหมลองกินไหมกินเป็นไหมหมูกรอบอ่ะ กินเป็นไหม เป็นนะ กินอะไรตรงนี้ เหมือนกะหรี่พับนะแต่ว่าเขาเรียกอะไรพับใช่ไหมที่มีไส้เหมือนกะหรี่พับนั่นแหละเขาทำเป็นทรงแท่งยาวๆข้างในเป็นไส้อะไร มีของกินแปลกๆเยอะเลยนะถึงวันที่19นะที่เมกะบางนา เนี่ยเป็นธีมตรุษจีนนะแต่ว่ามีของกินของดีทุกภาคของประเทศไทยเลย อาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นมีครบเลย เนี่ยหมูกรอบเนี่ยแนะนำเลย เนี่ยเขาเคยออกรายการทีวีด้วยนี่ ไปเดินดูช่องกลางกันลุยต่อ ไปกันต่อ เนี่ยลูกชิ้นยักษ์ลูกชิ้นจัมโบ้ ข้าวเกรียบ อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ก็เป็นน้ำลำไยนะที่เขากำลังนิยมกัน ลำไยลอยแก้ว <laughs> แก้วละ40 บาทนะ น้ำตาลสดก็มีต้นหอมเคยกินไหมน้ำตาลสดอ่ะ แก้วละ30 บาท แก้วใหญ่40อันนี้แหนมเนืองนะ อันนี้หนู สวรรค์ สายไหม <laughs> ใช่ไหม อันละเท่าไหร่น่าจะประมาณอันละ30แล้วมั้ง คนขายยังไม่เข้ามานะ อ๋อลูกชิ้นมีหลายร้าน ลูกชิ้นนึ่งต้นหอม ลูกชิ้นนึ่งซื้อไปแล้วใช่ไหม อ๋อชุดละ150เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขนมนะ นี่ต้นหอมลูกชิ้นยักษ์ ลูกชิ้นจัมโบ้ ไม้ละ50 บาท โอ้ยอันนี้หมูทอด โอ้โหน่ากินมากเลย เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นตระกูลไวน์นะ ขวดละ200กว่าบาทขวดละ1,000กว่า นี้ทุกราคาเลย เนี่ย350 800จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อร้านนี้จะเป็นร้านไวน์นะ ไป เราก็เดินกันทั่วแล้วนะ วันนี้กลับก่อนดีกว่านะใครจะมาก็มาได้นะช่วงเทศกาลตรุษจีนถึงวันที่19กุมภานี้เท่านั้นนะถามพ่อค้าเขาบอกว่าถึงวันที่19ไปวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ